ให้
อืม
นะครับงวดนี้ก็ตรงกับที่อีเจอปัญหาจริงๆนะครับในสดุดีบทที่สิบสองนะผมขออ่านนะครับ
อืม
อืม
สดุดีบทที่สิบสองนะครับหัวข้อว่าคำอธิษฐานขอช่วยเหลือในเหตุการณ์ร้าย นะครับที่นั่นกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยด้วยเถิด เพราะผู้จงรักภักดีไม่มีอีกแล้ว เพราะคนซื่อสัตย์ได้อันตรธานไปจากมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพวกเขากล่าวคำมุสาแก่กันและกัน เขากล่าวด้วยริมฝีปากที่ป้อยอและด้วยใจที่หลอกลวง ขอพระยาเวห์ทรงตัดทุกริมฝีปากที่ป้อยอออกเสีย
อืม
และขอทรงตัดลิ้นที่โอ้โอ้อวดอ้างการใหญ่นั้น คือบรรดาผู้ที่กล่าวว่าเราจะชนะด้วยลิ้นของเรา ริมฝีปากของเราเป็นของเราใครจะเป็นนายของเรานายเรา พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เพราะคนยากจนถูกข่มเหง และคนขัดสนคร่ำครวญ เราจะจัดให้เขาไปอยู่ในที่ปลอดภัยซึ่งเขาปรารถนาไปอยู่ พระดำรัสของพระยาเวห์เป็นพระดำรัสที่บริสุทธิ์ประดุจเงินที่หลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดินถลุงถึงเจ็ดครั้ง ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงปกป้องเขาทั้งหลายขอทรงปกป้องเขาให้พ้นจากคนยุคนี้ตลอดไป คนอธรรมก็เพ่นพ่านไปมาอยู่รอบด้านขณะเมื่อมนุษย์ทั้งหลายพากันยกย่องความชั่วช้า ถ้อยคำอันนี้เป็นคำร้องบทเพลงที่ ส่งในเรื่องราวที่เป็นอยู่เป็นเพลงสดุดีที่ดาวิดได้กล่าวไว้ ดาวิดได้พบกับคนมากมายก็จะพบว่ามีบางคน ที่ป้อยอมีบางคนที่อวดอ้างมีบางคนที่ทำอะไรต่างๆทั้งหลาย กษัตริย์ดาวิดกำลังจะพูดถึงว่าในสังคมโลกทุกวันนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย นะครับเราจะพบว่าเดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราจะพบว่าแม้แต่ในสังคมคริสเตียนตอนนี้นะครับ
อืม
ดูเหมือนความซื่อสัตย์จะหายไปเยอะมาก
อืม
อืม
เมื่อมนุษย์เรามองถึงสิ่งอื่นแทนพระเจ้า เมื่อเรามองถึงสิ่งต่างๆทั้งหลายพระคัมภีร์ได้เขียนไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีแต่เขียนไว้น่าสนใจมากว่า ความจงรักภักดีของคนก็จะหายไป
อืม
ความสัตย์ซื่อสัตย์ของคนก็จะประทานไปหายไปจากมนุษย์ทั้งหลาย นะครับได้ยินมามากมายนะครับในทุกวันนี้ เรื่องราวที่มีอยู่ที่ผมได้ยินมาก็มันเป็นเรื่องความซื่อสัตย์เป็นเรื่องของ อะไรทั้งนั้นเลยที่มันเกิดขึ้น ข้อสองกล่าวไว้น่าสนใจเขากล่าวคำมุสาแก่กันและกัน บางทีมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เห็นชัดเจนเนาะคนละคนพูดโกหกหน้าตายก็เยอะ
อืม
นะครับบางทีเราจับไม่ได้เราไม่รู้ว่าคืออะไรแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนเราเนี่ยจะมุสา เขาจะทำอย่างหนึ่งก่อนเสมอคือเขาจะป้อยอเรา
ใช่
นะครับไม่รู้ว่าเขาบอกว่า
ออกตลกตลก
อะไรนะครับ เหมือนกับปลอกหรือว่านะครับลูบหัวแล้วค่อยตบเลย
ให้เราตายใจ
หรือว่าอะไรต่างๆทั้งหลายมันเป็นเป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจว่า คำมุสาแก่กันและกันดังนั้น เขาจึงพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าเขากล่าวด้วยคำริมฝีปากที่ทำไมครับที่ป้อยอและด้วยใจที่หลอกลวง
อืม
เพราะเนื่องจากนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมนุษย์เราไม่ค่อยอยากจะฟังคำ ที่มันเป็นคำเตือนใจที่ตรง แต่ชอบได้ยินสิ่งที่มันดูแลสวยงาม นะครับผมเชื่อว่านี่คือความสำคัญแต่ว่าคัมภีร์ได้บอกกับเราไว้น่าสนใจว่า สิ่งหนึ่งนะครับกษัตริย์ดาวิดได้ร้องเพลงนี้ว่าขอพระเจ้าตัดทุกริมฝีปาก ที่ป้อยอออกเสีย จริงๆแล้วพระเจ้าต้องการให้เราพูดด้วยความจริงด้วยใจรัก แต่ทุกนี้มันเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีนะความจริงด้วยใจรัก นะครับเราพูดความจริงแต่บางทีด้วยใจใจเกลียดชังก็มีความจริงด้วยใจรักนั่นคือการถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน นั่นเองนะครับเขาจึงบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจของพระเจ้าได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยเรามักจะพูดว่าเราเป็นมีชัยเหนือคนอื่นคนที่พูดเก่งมักจะได้เปรียบคนอื่น แต่พระเจ้าดูคนทำ
ใช่ อืม
นะครับมีคำถามที่มากมายนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างทำไมพระเจ้าเลือก โยชูวาไม่เลือกคาเล็บ
อืม
สองคนไปด้วยกันนะ
เออใช่
หมายถึงเข้าไปในการสอดแนมคาเล็บบอกว่าที่นั่นคืออะไรครับที่พระเจ้าประทานให้กับเราที่พระเจ้าให้เราไปต่อสู้เป็นดินแดนของเราแต่ทำไมพระเจ้าเลือกโยชูวาครับ โยชูวาไม่พูดแต่โยชูวาสู้ตลอด นั่นคือนั่นคือความสำคัญว่าพระเจ้ามองว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้นะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างชีวิตของอึงอย่างที่ที่อีพูดถึง
อืม
ในแง่บางทีเขาไม่ได้พูดอะไร
อืม
แต่เขาทำออกมาให้เห็น ผมเชื่อว่าบางทีพระเจ้าเลือกในมุมมองที่ไม่เหมือนกันคนบางคนอาจจะพูดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่พระเจ้าเลือกคนกระทำ นะครับกิฟอาจจะไม่พูดอะไรนะแต่สิ่งที่เขาทำนั่นคือการรับใช้เขาไม่ได้โอ้อวด ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไรต่างๆทั้งหลายแต่สิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์เน้นอยู่เสมอในข้อที่ห้า พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เพราะคนยากจนถูกข่มเหง คนขัดสนคร่ำครวญ แต่พระเจ้าบอกเราจะจัด ที่ ที่ทำไมครับที่ปลอดภัยให้กับเขา
อืม
ซึ่งเขาปรารถนาจะไปอยู่ ผมเชื่อว่าอย่างที่อีเล่ามา มันไม่ใช่เป็นเหตุบังเอิญ แต่สิ่งหนึ่งคือว่าพระเจ้าก็จัดเตรียมทุกอย่างปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกเปาะ มันมีทางออกเสมอ เมื่อเราหันหาพระเจ้า ผมเชื่อนี่คือสิ่งหนึ่งที่อีเป็นพยานผมบอกว่านี่คือความสำคัญเพราะถ้อยคำของพระเจ้า บริสุทธิ์ ทำไมถ้อยคำของ